นู่น
อาจจะพูดอะไรก็พูด <laughs> อัปเดตสิผู้ใหญ่บ้าน
ฮอดแล้วเด้อครับ เด้อส่วนสิฮอด หมองพักหมองเศร้าก็เลย กลับมายามบ้านพ่อเฒ่าจังไดคือโพดคือโพดจากเฮียนพ่อเฒ่าก็เลย
แพกลางน้ำค่ะ
แค่กลางน้ำครับมื้อนี้
แต่บรรยากาศได้มากค่ะวิวสวยมากค่ะ
มื้อนี้ มื้อนี้สินอนนี่ล่ะครับมื้อนี้ครับเอาเบียร์มาเมาไปสินอนนี่ล่ะมื้อนี้
อืม บ่ผิดหวังดอกค่ะที่มาวิวสวยมากเลย แต่ทางเข้าทุลักทุเลมาก <laughs> สวยมากเลย บรรยากาศ โอ้ยพายเรือไปทางใดน้อ ป่าคือเป็นตะไลแต่พี่น้อง ป่าเป็นตะไลเนาะ โอ้ย
เขาก็รอบนึงเมื่อเช้าแล้วมันแบบเจ็บๆตรงเช้าอะ